คลิปก่อนนั่นผมขับรถจากหนองใหญ่ลงไปบ้านนายากากนะครับ รอบนี้ที่ลองเลี้ยวไปซอยนี่เบิ่งว่ามันที่ออกบ้านใดได้เนาะครับเนี่ย เห็นป้ายไปอำเภอเทพสถิตประสันครับ อันนี้ผมมาจากทางพูนเดอร์บุชนวนนะครับ ถ้าตรงไปพูนนะที่ลงลงไปบ้านนายากากครับ ออกลงไปบ้านนายากากผมจะเลี้ยวซ้ายไปซอยนี้เบิ่งว่าที่ออกไปบ้านใดได้แน่เนาะครับ ผมกับบ่แม่นคนพื้นที่นะครับ แล้วก็ ลองขี่รถเลาะเบิ่งนะครับ อันนี้ว่าที่ออกไปบ้านวังไอโพนะครับ เพิ่นว่าออกไปบ้านวังไอโพได้ ก็ลองขี่รถเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันที่เป็นเส้นทางแบบใดแน่ นี่ครับบรรยากาศเก็บบรรยากาศสองข้างทางมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อันนี้เฮาอยู่ในเขตอำเภอซับใหญ่ด้วยนะครับ ยังบ่ทันข้ามเขตไปอำเภอเทพสถิตเนาะ ถ้าลงเขาไปจักหน่อยนะที่เป็นเขตอำเภอเทพสถิตเนาะครับ อันนี้อยู่ในตัวอำเภอซับใหญ่อยู่ ถนนเส้นนี้จะออกไปร่วมกับเส้น ซับใหญ่เทพสถิตเนาะครับ ออกไปถนนนั่นเส้นร่วมกันได้เนาะ ก็ลองเบิ่งว่าบรรยากาศสองข้างทางสิเป็นจั่งใดเนาะครับ อันนี้ก็ที่ออกไปบ้านวังไอโพนะครับ บ้านวังไอโพได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ว่าผมถามเพิ่นมาแล้วนะครับ นี่มาเก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางขาลงเขาให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะครับ ว่าเป็นจั่งใดแน่ นี่ บ้านเขานางรักอีกสี่กิโลนะครับ บ้านเขานางรักอีกสี่กิโล แต่บรรยากาศนี่โอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องสองข้างทาง เพราะว่าถนนหนทางผิวถนนก็ดีครับ ดีเยี่ยมเลย เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่เนาะครับเนี่ย ถือว่ารถหนักบ่ค่อยได้แล่นหลาย แล้วก็หลุมบ่บ่มีเลยครับ เป็นถนนแบบผิวถนนสวยมากอะ ยอมรับว่าผิวถนนดีครับ ขับรถสะดวกสบายครับ เสียอย่างเดียวยามมื้อคืนมันบ่มีไฟให้เฮาเนาะครับ เสียอย่างเดียวตอนนั้นล่ะ เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ จะออกไป บ้านเขานางรัก ออกไปวังไอโพมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ พู้นเมื่อเช้านี้เฮามาจากพุ่นนะครับ บ้านบุชนวนเนาะครับ ผมมาจากบ้านบุชนวนเทิงเขาพุ่น ก็ถ่ายลงไปแล้วนะครับ บ้านบุชนวนมีทุ่งกังหันลมเนาะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศทุ่งกังหันลมมาฝากพี่ฝากน้องแล้ว บัดนี้ก็ออกจากพุ่นละบ้านหนองบัว ลงมาเลี้ยวซ้ายออกมาเนี่ยครับ จะไปบ้านเขานางรักบ้านวังไอโพนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศการลงเขามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ บรรยากาศดีหลายครับสองข้างทางเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นป่าข้าวโพดกับป่าอ้อยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้น่าจะเข้าเขตอำเภอเทพสถิตแล้วนะครับ เข้าเปิดเขตอำเภอเทพสถิตแล้วเพราะว่าผมลงเขาลงโน้นมาแล้ว เพราะว่าหม่องแบ่งเขตน่าจะอยู่หม่องห้วยนะครับหม่องห้วยที่ผ่านมานั่น ตามที่สังเกตนะ เพราะว่าบ่มีป้ายบอกเขตแดนนะครับ นี่มาถึงสามแยก ถ้าเฮาเลี้ยวขวาไปนี่จะออกไปเทพสถิตเนาะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ นี่ครับบ่รู้ว่าไปซอดบ้านใดผู้ใดรู้เนี่ยก็บอกเนี่ยเด้อครับว่าสามแยกนี่ออกไปซอดบ้านใดเนาะครับเนี่ย ถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ย จะไปบ้านใด ถ้าไปขวานี่ก็ออกบ้านเขานางลักกับบ้านวังไอโพนะครับ บ่รู้ว่าซ้ายนี่ที่ไปไสเนาะครับ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้นำแหน่เด้อครับ นี่ มาถึงแล้วครับ แต่บ่ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นติดป้ายผิดบ่หรือว่าบ้านวังไอโพอยู่หม้องนี้เนาะครับก็ ลองถามผู้รู้เนี่ยนะครับ นี่คือบ้านวังไอโพว่าซั่นเพิ่นติดป้ายไว้ แต่ว่า ผมว่าบ้านวังไอโพต้องขี่รถไปอีกแม่นบ่ครับ อันนี้แม่นบ้านวังไอโพคือกันบ่ ผมขอคำแนะนำแหน่เด้อครับ ผู้ใดเป็นเจ้าของพื้นที่ก็ได้ พอขี่มาแล้วกับบรรยากาศนี่บ่ต้องห่วงครับเขียวขจีอยู่ครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปตั้งแต่ช่วงปลายฝนแล้ว ขอโทษขออภัยนะครับ บ่ได้ตัดคลิปลงจากเที่ยครับ นี่ก็ขับรถเล่นมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆช่วงเช้าๆนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง ขับรถมาเล่นมาเรื่อยๆ บรรยากาศสองข้างทางก็บรรยากาศดีครับ แล้วก็ถนนหนทางกับผิวถนนสวยครับบ่ต้องห่วงเลยเรื่องผิวถนนน่ะดีอีหลี บรรยากาศบ้านเพิ่นก็สิเป็นบ้าน ที่ปลูกอ้อยปลูกมันแล้วก็ปลูกข้าวโพดนะครับ พืช ผล เกษตรที่เพิ่นปลูกผมเห็นส่วนมากก็ปลูกข้าวโพดกับปลูกอ้อยนะครับ มันก็ที่เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่เห็นนะแถวๆนี้นะครับ นี่บรรยากาศ อันนี้น่าจะเป็นบ้านเขานางรักแม่นบ่ครับ ขอสอบถามพี่น้องในเด้อครับอยู่ติดเขานางรักเนี่ยน่าที่เป็นบ้านเขาอันเขานางรักเนาะเนี่ยครับ เพราะว่าป้ายหม้องนั้นเป็นป้ายบ้านวังไอโพว่าซั่นผมก็เลยบ่แน่ใจว่าเป็นบ้านใดแน่ เนี่ยเนาะครับ ผมก็บ่แน่ใจเนาะครับ ผมก็บ่แม่นคนพื้นที่เนาะ เพราะว่า search Google ก็บ่ขึ้นชื่อบ้านพี่น้องผมก็เลยบ่แน่ใจ ผมก็เลย อธิบายบ่ถูกสำหรับบ้านนี้เนาะครับ ว่าชื่อบ้านหยังแท้เนาะครับ มันมีสองป้ายที่ติดไว้เนาะครับ บ้านวังไอโพกับบ้านเขานางรักซั่นเดะ ก็เลยบ่แน่ใจครับ ก็มาสอบถามผ่านคลิปนี้เลยเนาะครับ ผู้ใดรู้ก็ตอบคำถามให้แหน่เด้อครับ พอขับมาเรื่อยๆนี่บรรยากาศครับ ก่อนที่ถึงปากทางกับ ถนนก็ที่เป็นสี่เลนแล้วเด้อบัดเนี่ยถนนก็ที่ขยายขึ้นกว้างกว่าเก่าบัดเนี่ยครับ พอใกล้ที่ถึงทางรวมแล้วนะครับ ทางรวมที่จะไปกรุงเทพนะครับ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางก็สิเป็นป่าอ้อยป่ามันเนาะครับบาดเนี่ย ส่วนป่าข้าวโพดก็ที่อยู่รอๆเขาเนาะครับรอๆนี่ก็ที่เป็นป่าอ้อยป่า อันมันไป ส่วนข้าวโพดเพิ่นก็ที่ปลูกเป็นที่ลาดเอียงแหน่จักหน่อยเนาะครับ หรือว่าที่ชุ่มน้ำเนาะครับ ที่บ่สามารถปลูกพืชระยะยาวได้ แต่ว่าบรรยากาศนี่โอ้บรรยากาศดีหลายครับ ทางหน้าเราเป็นเขาพังเหยนะครับ เขาพังเหยทางหน้าเราต่อหน้าเราเนี่ยที่เห็นใหญ่ๆนะครับ พอขับมาเรื่อยๆก็สิเป็นสามแยกเด้อบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวพาขี่รถเลาะลงไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้อง ท้องฟ้าสีสดใสแบบนี้เนาะครับ แต่ว่าผมว่าหม่องที่เราผ่านมานั่นน่าจะบ่แม่นบ้านวังไอ้โพนะครับ น่าจะบ่แม่นบ้านวังไอ้โพบ้านวังไอ้โพต้องไปอีกเนาะครับต้องออกจากนี้ไปอีกเนาะ แต่ว่าป้ายชื่อบ้านเนี่ยเพิ่นติดอยู่หม่องนั้นเด้ผมก็เลยงงท่านเด้ นี่มาถึงสามแยกแล้วพี่น้อง สามแยกหม่องนี้ถ้าเลี้ยวขวาเราก็ที่เข้าบ้านนายางกักเนาะครับออกไปซับใหญ่ออกไปหนองบัวระเวได้เนาะครับถ้าเราไปซ้ายมือนี่ก็ที่ออกไปบ้านวังไอ้โพ พุ้นนะครับออกไป เทพสถิตได้เนาะครับลงไปกรุงเทพเนาะครับนี่คือถนนหลักที่จะไปกรุงเทพนะครับ รถชัยภูมิเทพสถิตชัยภูมินะครับกรุงเทพจะแล่นเส้นนี้นะครับนี่ เดี๋ยวลองนี่บ้านวังไอ้โพพี่น้อง อันนี้ผมมาจากทาง ทางเทพสถิตนะครับ นี่คือขากลับแล้วนะครับมาจากทางเทพสถิตนี่คือบ้านวังไอ้โพผมว่าบ้านวังไอ้โพต้องอยู่หม่องนี้เพราะว่าโรงเรียนอยู่หม่องนี้นะครับ ตอนที่ต้นคลิปนั้นผมน่าจะเป็นน่าจะเป็นบ้าน เขานางรักเนาะครับน่าจะเป็นบ้านเขานางรัก แต่ว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นหมู่บ้านเดียวกันเนาะครับหม่องนี้ นี่คือบ้านวังเอโพครับ ถ่ายมาให้เบิ่งเราเด้อครับ เอฟ ซี บ้านวังเอโพ นี่ครับถนนหนทางก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องบ้านวังเอโพแต่ว่าธรรมชาติสองข้างทางนี่ ดีขนาดครับธรรมชาติดีมากเลยสำหรับ เส้นนี้นะครับ เป็นถนนทั้งสายเลยครับถนนเส้นนี้ธรรมชาติสวยครับ จากเทพสถิตมาจนฮอดหนองบัวระเวเลยครับถนนสวยครับ สวยทุกหมู่บ้านเลยเพราะว่าธรรมชาติยังเขียวขจีอยู่เลยครับสองข้างทาง แล้วก็ภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่คือบ้านวังไอโพครับ ก็หมู่บ้านใหญ่ๆก็ที่อยู่ทางขวามือครับเข้าไปอีกหมู่บ้านใหญ่ก็ที่เข้าไปนี้เนาะครับ นี่คือนี่คือโรงเรียน วังโพสว่างศิลป์เนาะครับ บ้านวังโพสว่างศิลป์ นี่ พอเขาขี่ตรงไปพูนคอยที่ถึงสามแยกหม่องที่เขา มาที่แรกนะครับหม่องต้นคลิปพูนนะ อีกไกลได้ครับจากจุดนี้ไปผมก็เลยงงว่าบ้านวังไอโพแท้ๆนะอยู่หม่องใดแท้นะครับเพราะว่า ฝั่งพุ่นเพิ่นก็ติดป้ายบ้านวังไอโพนะครับฝั่งนี้ก็ติดบ้านป้ายบ้านวังไอโพคือกัน นี่บ้านก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับแล้วก็ ยาวไปตามถนนลาดยางนะครับนี่เลยสามแยกหม่องที่เฮามาแล้วก็ที่ลงไปพูนบัดนี้ครับบ้านนายางกักบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะครับจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับถ้าผู้ใดมีข้อสงสัยแบบใดหรือว่าตอบข้อคำถามที่ผมถามไปก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้นำแน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณหลายๆครับ